นี่ทางเข้าบ้านนาปอดทางเข้าบ้านศักดิ์สิทธิ์ <laughs> อืม ตอนนี้เขาก็สระผมเลยเลยทุกคนมาเลบเบิ่งงานบุญ บุญทรงเฮออันอยู่วัดธาตุดอกแก้วนี่ โอ้คนมาขายเครื่องโคตรหลายเลยทุกคนมัน
เนาะ อยู่ดอนคือสไลเดอร์
สบายดีทุกคน ที่เห็นหายหน้าหายตาไปสองสามมื้อนี่บ่ได้ไปเฮ็ดเพื่อเด้อทุกคนไปเกี่ยวข้าวช่วงนี้นะจ้างอันเขาเกี่ยวข้าวกลางคืนนะทุกคนเฮาก็เกี่ยวข้าวกลางคืน จนขอบตาดำหมดเลยทุกคน ตอนนี้เฮาก็เกี่ยวข้าวแล้วแล้วนะปราสาทนะทุกคนหาก็เกี่ยวแล้วเมื่อคืนนี้ แล้วก็เมื่อเช้านี่ก็ฝนตกทุกคนฝนตกหน่อยหนึ่ง เฮาก็บ่ได้ไปหน้านอนอยู่แล้วก็อีแม่โทรมาบอกว่าเฮาไปซื้อแยงอยู่เมืองให้แน่ ว่าอย่ามาซื้อข้าวอันบัดหนข้าวนี่ เฮาก็สิเข้าเมืองมื้อนี้นะทุกคนเฮาไปซื้อแยง ตอนนี้ก็สามโมงทุกคนค่อยค่ำแล้วดอก ไปกับน้องสาวล่ามื้อนี้ทุกคน <laughs>
สบายดีทุกคน
สบายดี เบิ่งรถ <laughs> มีแต่ขี้ฝุ่นขี้งออยู่เจนมื้อนี้นะ
อารมณ์ก็ถือว่าบุญ
ขี้งอขี้ฝุ่นมื้อนี้นะทุกคนเอ้ยขี้ฝุ่นหลายแฮง ตกกะฝนตกก็ตกมันไม่ได้ตกแห้งอะทุกคนตกพอยิบๆหั้นนะ เฮาก็สิไปเลยปานนี้กะทุกคนไป ลุย เฮาก็ยังบ่รู้จักฮอดบ่อนซื้อแหยงจักเอาไปซื้อซิล่ะ ถ้าไปถามเขา เจ๊เจ๊ มาหน่อย
ถ้าก็รุดเขียนมาแล้วทุกคน
ดินทรายเลยว่า อุ้ยฝนตกน้อยเดียวนึงน่ะดินฮาวอยู่เลย
เกือบ เห็นแต่ดินทรายวันนี้ก็หกสูง ทางก็สิกระดุดกระดิดเนี่ยนะทุกคนเพราะว่าเขาหากะแปลงได้ อาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์นี่แหละ
โอ้เบิ่งแม่เจนแคมทางโคตรงาม
อู้ ดอกไม้กำลังงามดอกหญ้า
ดอกหญ้าโคตรงาม
ดอกหญ้า สไลด์แต่บางหญ้าลืมเบิ่งทาง
ดีไซน์ทั้งหมดเลย
ลองตก
ว้าว อุ้ยโคตรงามเลยเจน โอ้ เดี๋ยวข้างทางเดียวแล้วกัน
อ่านคลิปไป
โอ้เจนมึงว้าว อ่านโดนเนาะ สิเหลือว่าจะเป็นใคร
เอ้าเมื่อเช้านี้ ตื่นสายเออเมื่อคืนนี้นอนดึกก็เลยตื่นสาย บอกหมูออกเออว่าเป็นใคร
เกี่ยวเข้าด้วยนะ
ญี่ปุ่น เขาไปก่อนได้ไหม
รถเขาไปขายควายรถโขบรรณปด
โคน้อย
โคน้อยแล้วก็ไปโคใหญ่ แถวนี้ทางแถวนี้ยังไข่แน่กว่าแถวบ้านเฮา
แถวนี้มันแบบบ่ได้คือแถวบ้าน ทางมันเป็นทาง
นี่ทางเฮาบรรณปอดทางเฮาบ้านศักดิ์สิทธิ์ เอาไปหา
ทางสามแยกนะปอด
สามแยกนะปอด
น้ำใสไปจะอาบค่ะ
ไปแต่มีป่านะเจน
เราไปซ่อนไหม
วันนี้เขาซิมอนมาหาปลา แถวนี้เขาแล้วหลายเนาะ
จักแล้วหลายเลย
จับแน่ๆนะเจนสิพาลิ
รถยกล้อ เออ เอาพวกเขาก่อนเลย
พ่วงนะคะทุกคน ว้าย
แถวนี้เขายังขายอยู่เมื่อคืน
เขาว่ามาขายเพิงเลยนะ
เขาปี
ทางนี่แหละ
ปักก็คือก็แอบนอนเลย แต่เก่าเขายังขาย เดี๋ยวนี้ปีหมดแล้ว
กากา
เมนกาอยู่ทุกคนเมนขึ้นไปหมดเลย
โอ้ตรงเงี้ยไงละเจน
ทำอินมันอยู่กลางทางหมดเลยทุกคนมันปิดไปหมดแล้ว
จะลงไปแล้ว กลับ
โอ้โหไปแต่นี้
มีตัวใหญ่นะเจน
ลืมเบิ่งทาง มาหอดเครื่องทางเลยเห็น เอ้า
เบิ่งแต่นก เบิ่งแต่นกลืมเบิ่งทาง
ดูเดี๋ยวเสียไป
ทางแวะเขา
นี่ไป ทางแวะเอาไป แต่ว่าป้ายได้แบบเขียนว่าเอง
ทางแวะทางไปนะปอด
ทางแวะบ้านปอด ทุกคนตอนนี้ก็แบบขี้ฝุ่นนะโคตรหลายเลย เพราะว่ามีรถหลายคันตามกันมาเลยเขาแซงเข้าไปเลย อืมกินขี้ฝุ่นอิ่มหลายเติบ อุ้ยเขาเขียนเขาเอ็ดงานอีหยัง
อ้อ ขี้ฝุ่นเฮาตาเจน เพื่อเขาไปก่อนทุกคนเอ้ยขี้ฝุ่นเฮาตาเฮาจนมื่นบ่อยู่ได้แล้วตอนนี้เนาะ หากะฮอดบ้านอ่า บ้านน้องเดิน ตามทุกคนเอ้ยขี้ฝุ่น บ้านน้องเดิน โอ้โอ้โอ้
เอ้าทุกคนมาป่าเออเขาเลย
เออบ้าน
บ้าน
บ้านบุญ
<laughs>
อ้ายยะ
ผู้บ่าวกดไลค์เลย
เอ้ย
โอ้ย
มันถามอยู่สิเรามาแยงสิ
นั่นแหละ
มีแยงบ่ แยง
แยงแบบตัดหยิบแล้วแล้ว มีอยู่บ่
เดี๋ยวเดี๋ยวถามโทรถามอีพอ โทรถามโทรถามอีพอก็ไม่ทราบว่าเอานั่นเลยทุกคน หาเบอร์อีพอก่อนนะ
ผมจะนอน <laughs> ทุกคนเบิ่ง <laughs> ผมจะตั้ง รถ
อีพอยังมีฮับ เอ้ยติดแล้วติดแล้ว ว้าวติดแล้วนะ
อุ้ยมา
ฮัลโหล
โอ้เหรอ
เอาเนื้อเลยแยงนะ
เอาก็เอาตัวเขานิบแล้วเลยนะ
กว้างสำเร็จเป็นโกนบ่หรือว่าเนื้อเลย
เดี๋ยวก็ถามเขาแล้วมันตัวกว้างเอาตัวกว้างได้เลย
ตัวกว้างแน่
เห็นแล้วเขาถือไหม
แบบเลือดตัวกว้างเลยแบบ อันนี้นะแปดเมตร ที่เก้าเมตรก็มีบ่
มี
โอเคเอาที่เก้ายิบแล้วเด้
เออ
โดยเอาตัวเก้าเมตร ยังไม่ได้ ยังไม่ถามราคาว่าเอาก่อนถามราคาตกใจมัน <laughs> อู้เจน
ฮะ
แวะไปลินบุญเลยวะฮะ
ขับไปซ้อมเพื่อซ้อมเพื่อ
เก้าเมตร เธอเลย
เลยพงตัวนี้ฮะ
เก้า เก้าเมตร สามแสนเจ็ดสิบ
เก้าเมตรสามแสนเจ็ดสิบ ลดให้แน่เด้อ ลดก็ได้บ่
มีแต่รุดขึ้นได้ไม่ได้รุดลงได้
ลดลงดี สามแสน สามแสนเจ็ดสิบ ฝากไว้ก่อนเด้อเลยจังมาเอา ปาไว้นี่ สามแสนเจ็ดสิบพัน แยงฝากไว้ก่อนเด้อ
เออเออ
พามาจังมาเอา ไป
ไปทำมาแล้วใจง่ายๆเลย
โอ้ยมาได้เด้อค่อยมีหลักฐาน
ขายโตยี่ละแค่เอางี้เนาะ
ค่อยมีหลักฐานเลย
ไปบ่อย ไปเบิ่งอิหยังหั้นนี่
ไปเบิ่งไปเลาะเบิ่งบุญปะ
ไปเบิ่งบุญ
ลอยลอยไปเลาะเบิ่งบุญ
ว้า เอื้อ เหยียบเกือบ
เดี๋ยวเรามาสระผมก่อนทุกคนรู้สึกว่า ผมจนแข็งเลยขี่รถมา สระผมแล้วจังพาทุกคนไปเลาะเบิ่งบุญสงเฮอบ้านชาติดอกแก้วเนาะทุกคน อันนี้ยังบ่แม่นมื้อแท้เด้อทุกคน มื้อแท้น่ะ วันที่เท่าไหร่เจนอันนี้วันที่สิบห้า
วันที่สิบ หกสิบเจ็ดประมาณนั้น
วันที่สิบหกสิบเจ็ดมื้อแท้นะมื้อนี้วันที่สิบห้าเลยเนาะเจน
แม่นแล้ว
แต่ว่าเขาขายเครื่องหลายเลยทุกคน เดี๋ยวเราสิไปของเป็ดมาฝากแม่ <laughs> อู้สภาพตาจน ขนตาจนดอน
หกเจ็ด
เดี๋ยวเราไปสระผมก่อนทุกคน เดี๋ยวเราไปหากินข้าวก่อนทุกคนเลย คิวยาว คิวยาวอย่ากินข้าว
หาจากลูกแล้ว
เขายังเฮ็ดผมกับคนอื่นอยู่ทุกคนเราไปหากินข้าวก่อน พาน้องลาไปกินข้าวก่อน
ทุกคน
เอ้ยข้าวผัดทะเลสองจานเด้อ
แซ่บ
ไม่ไหวเด้อค่อยหิว <laughs> หิวข้าว
ไม่กินหมดติดนี่เยอะนะ
จะกินข้าวแห้ง เขาก็สั่งข้าวผัดทะเลไปทุกคน สาวเจนนี่ยังบ่เคยกินจักเทื่อ
เคยกินแต่ข้าวผัด <laughs> น้ำทะเลยังไม่เคยกินเคยกินแต่ข้าวผัด
กินข้าวแล้วแล้วเราจังไปสระผมต่อเนาะทุกคนยังบ่ได้สระผมเลย ชิมชิม
ซิม
มี
ข้าวผัด
เด็กกุ้ง
เดี๋ยวกัน
ຂອບໃຈ ว้าว หันได้กุ้งสามตัว แซ่บบ่ เดี๋ยวเรากินข้าวก่อน อืม มาเลยทุกคน คือฝนจะตกอะ
ฝนจะตกหรือว่ามัน
ฝนจะตก ไปต่อทุกคนกินข้าวแล้ว อิ่มเจน
จนยางจะมีจะเป็นแหละ
กินแบบฟ้าวๆ ไปทุกคน ไม่ต้องทรงนี่ แล้วแล้ว มืดพร้อม ตอนนี้เราก็สระผมเลยเลยทุกคนมาเลบเบิ่งงานบุญ บุญทรงเฮออันอยู่วัดธาตุดอกแก้วนี่ โอ้คนมาขายเครื่องโคตรหลายเลยทุกคน
อ๋อ
เอาเจน โอ้โห
น้ำ มาแล้วตั้งแต่ตอนสามโมง
จมไปเลยเจน
เอามาตั้งแต่ตอนสามโมงตอนนี้นะ
ถ้าสระผมจนค่ำทุกคน เนี่ย
น่าซื้อตัวอยู่ได้
ซื้อเลย
นะซื้อสีดำจะหลายตัวหนังสือ
โอ้เครื่องคนหลายเลยเนี่ย ซื้อมาฝากไม่เท่าไปสิ เลาะบางจะน้อยก็เมื่อเลยทุกคนเลยค่ำมืดเลย หนาว เจียนอยู่ทางเลยอัน ว้า เสื้อ เครื่องเขาสิติดราคาบ่ไว้อยู่เจน
โอ้
โอ้ยตัวนี้ค่ะ ไปไปสั่นมาปรุงไป ไปสั่นมาปรุงไป เออมาแล้วนะ เดี๋ยวเฮาสิไปซัดเบิ่งมาปรุงเนาะทุกคนเสียงตู้ดังขนาดเลยว่าสิถือบ่เจนซัดบ่เดี๋ยวเฮาสิไปลองเบิ่งทุกคนโอ้อย่าขึ้นอย่าขึ้นสไลเดอร์แน่เห็นบ่ได้สองโอ้ยเอาอีกบาทหนึ่งได้แล้วบ่ได้ตุ๊กตาซ้ำ สาวพันสาวพันแค่นี้ก็ได้บ่ของอันนี้บ่
คือนักแกล้งแล้ว
เฮ้ยเจ้าไปซ้อมเป็ดมาเป็นบ่เฮ้ยบ่ได้ว่าสิเอาเป็ดมาฝากอีแม่ซะดอกบ่ได้ซ้ำอู้เสียงตู้โคตรดัง
สามสาวสิบพัน ลุกลงสามกระป๋องก็ได้
มาแล้วไป
นะพระตรงนั้นก็มี
เสียงเสียงตู้ดังเกิน เป็ด
อืม
กินข้าวนม โอ้ยเจนมึงอะไรนะอันเท่าเลย
สิบพันกีบ
สิบพันเจนเอาเลยโดนัทอาจจะสิกิน เออ เอาเลย
นี่ป่ะ
อืม
โอเคเอาค่อยกันเอาคือกันกัน เอาคือกันเลย เจนไปยิงมาพุงหา
ว่าพ่อค้ารอโพดกันนี้
ยันเส้นเจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวซิมเดี๋ยวซิม เดี๋ยว โดนัท โอ้โดนัท
รอเสียงเพลงมาแต่ซิเลย นะอย่าได้ตุ๊กตุนตอนนั้นของเพลง
เร็วๆเอานมแซ่บเลยเจน
ขนม ขวด ซื้อสายใหม่
เพื่อใส่มัน
เนาะ อยู่ดอนคือสไลเดอร์ ไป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 ยัง
เฮาก็ซิเมอร์เลยทุกคนเดี๋ยวเฮาก็สิขอ จบคลิปลงกับเพลงเท่านี้ทุกคน ไว้มื้อหน้ามื้อเขาส่งเฮือเฮาสิมาอันถ่ายให้เบิ่งตอนนี้คำเลยทุกคนเขาก็ย่าทรงเลย เฮาก็สิขอจบคลิปลงแต่เพลงเท่านี้ทุกคนบ๊ายบาย